สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสำบายดีกันสุขสุขคนพี่น้อง นั่นเห็นบ่โทรศัพท์ยี่มันก็บูบ้าบูบ้าไปคือเก่ามื้อนี่ บูบ้าบ่ย้อนแสงมันย้อนแสง แดดแห้งแห้งเอ้บนที่กินขนมเส้นเด้อพี่น้องสร้างให้จีวันขนมเส้นมาให้แล้วเบิ่งผักแล้วเบิ่งผักถุงนึงแล้วก็พวกน่ะในจานอีกถาดนึงพี่น้องเบิ่งน้ำยาดูบัดนี้ หนึ่งร้อยบาทชุดนี้กินได้สามเวลาโอ้ยกินได้สามมื้อพุ่นเด้อพี่น้อง ไปยายเตอไปใส่ลงไปแล้วพี่น้องยายบนนั่นบ้าน อันเดียวฉันทาน เพื่อนฉันเอาขนมเส้นมาให้หนูเดินมาให้ก่อนไทยฟูดมาให้ก่อนฉันกินแล้วฉันสิลงน้ำกลนลงไปดอกฮะ เดี๋ยวก็เลยลงไปก่อนพี่น้องจากเราสิไปร้านใดแน่บุ ไปสายที่เราเคยไปล่ะ ยายบนก็สิน้ำกลนเราไปเอาดอก เมื่อเช้านี่อัน โทรคุยกับทางบ้าน ก็คุยกันโดนทั้งตากผ้าซักผ้าทั้งคุยกันแล้วบ่าแม่วันเฮาเออแล้วบ่า อันยุทอกปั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 กวันเฮาเออแล้วแล้วบ่า อืมน้ำยาพี่น้องน้ำยาตีนไก่ เผ็ดอยู่เด้อนี่เห็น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 ไปยังสี่เผ็ดเด้อนี่พี่น้อง กินสามเทือกับบ่เบิดเบิ่งขนมเส้นดูเครื่องก่อนกิโลบ่ละพี่น้องมันแล้วให้มา ไอ้อ้วน แม่ค้าประจำยายบุญ สิไปซื้อหวยจักเก้าบาทสิบบาทอยู่นี่ มันอันบ่ หวยเจ้าของมักกัน โอ้ยแล้วเบิ่งสาผมเลยพี่น้องยายบนสาผมก็เลย เฮ็ดหัวจนโจกอยู่ มาเด้อบ่ได้สิกินน้ำอ่ะ บ่ได้สิกินน้ำยายบนอันนี้เป็นผักกัน อีหยังก่อนอ่า หัวปีหั่นฝอยน้อง หัวปีหั่นฝอยแล้วก็จะมีถั่วฝักยาวหั่นฝอยมี อันถั่วงอกมีกะหล่ำ ผักกาดดอง สภายายบุญอยู่ใส่เบิดโอ้ย นี่ กินก่อนใส่เวลา เอฟซีกัน ส่งข้อความมาถามข่าวปองแปงปองแปงอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจะคุยกันเด้อดวงพรเด้อดวงพรดวงพร ศรีสุวรรณ ส่งข้อความมาปอกแปกปอกแปกอยู่ มีคำอยากปรึกษาจะขอคำปรึกษาจากยายบุญพะนะ ว่าอยากมาแต่ว่าบ่ฮู้ช่องทางสิมาภูเก็ต อืม อืม เด็ดไหม ขึ้นดังหืนแล้วพี่น้อง แล้วคนเบิดจามบ่มัน <coughs> นั่นบ่เหลือ แค่กิน แซ่บขนมจีนเจ้าเนี่ยเพิ่นเฮ็ดแซ่บพี่น้อง เอาสอบดอก ส่วนเอาส่วนเอารส ผักนะ อันนี้เอาไปเสียบเกลือเลยได้นี่พี่น้อง เคล็ดลับนี่ เสียบผักอีตู้นี่ มันสิหักมันสิแตกออกน้ำป่อง บ่ต้องเอาเม็ดปลูกยาก มียายบนมียายหนึ่งแล้วถามยายบนว่า แล้วขอมาเบิ่งคลิปที่ยายบนกินขนมเส้นล่ะ เพราะว่าทำคลิปเพื่อ เพื่ออีหยังประมาณนั้น คลิปที่ยายบนกินขนมเส้นน่ะไหมพี่น้อง แล้วขอเย็บมาถามยายบนว่าทำคลิปเพื่อ <laughs> ยายบนก็บ่มีคำติดตอบ เก็บที่ถามมาพ่อใหญ่สิกลับบ้านมื้อใดพ่อใหญ่สิกลับบ้านวันที่ยี่สิบสองพี่น้อง สรุปให้ฟังยายบนบ่ไป เดี๋ยวนี้ยายบนบ่ไปน้ำเด้อ บ่ไปน้ำพ่อใหญ่ เดี๋ยวหน้าก่อนพี่น้อง ผักมันก็แซ่บอืม บ่ปีมันมันเด้ เดี๋ยวไรพี่น้อง เจ้ากลับขึ้นมามากินอีก กินได้สามเวลาพุ่นน่ะสามมื้อพุ่นน่ะจังสิเบิด เพิ่นจะเจอเฮ็ดแนวกินไป หั่นหมู บนซอย ซอยหมูสไลด์แม่หมูอิหยังก่อน ซอยไว้แล้วกัน หั่น กะหล่ำ ดองไว้ จนยำดำเจ็บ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  <laughs> กินมามีมารยาท ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง สำหรับผู้ที่เพิ่น กินบ่มุ่งมั่นบ่ บ่เสียมารยาท บางคนบ่เห็นยายบนลงคลิป สวยๆแน่ โทรมาถามนี่พี่น้อง ยายมื้อนี้บ่กินบ่เฮ็ดแนวกินบ่ ยายมื้อนี้ไปเที่ยวทางไหนบ่ได้คือบ่เห็นลงคลิป บางมื้อก็ สะดวกบางมื้อก็บ่สะดวกพี่น้อง บางมือไปกับพญเตอร์แล้วก็อยู่ กับหมู่กับพวกคนหลายๆเขาก็ประกล้าศถึงมาทายพี่น้อง เขาลก เขาลกออกมาโดนหลาย แล้วก็ว่า ดีๆฉันน่ะคุยแต่โทรศัพท์เขาก็เกรงใจเรา อืม ก็ดีกินแล้วพี่น้องวันนี้อิ่ม ลูกชิ้นนั่น กินปลา กินไก่ แอน อาบน้ำเช้าหัวไม่ไหมเหงื่อแตกเลยบัดนี้ ต้องเห็นแล้วไม่ไหมหอนๆมันต้องมาให้ ขึ้นนอนดึก ตีหนึ่ง คุยกับพ่อใหญ่รู้นี่ ตรงคือเลยพ่อใหญ่นั่น ประเทศสวีเดนน่ะพี่น้อง ตรงคือ ว่าแบบ ขายฝันนี่เฮายังคักเลย อัน เราว่าฉันสิส่งเงินให้เธอทุกเดือน เดือนหน้า พฤศจิกา อันนี้ส่งให้เราก็สำหรับเดือนตุลาเฮาสิไปหา เฮาจะได้เจอกันเนี่ย อ่าเธอคิดว่าสิเบิดหลายปานใด ในวงเงินที่เธอจะมาหาฉัน นัดกันอยู่สนามบินพี่น้องแล้วสิให้ยายบนไปหาอยู่สนามบิน แล้วสิส่งเงินส่งหยัง ให้ค่าเดินทางค่าใส่ใจทุกอย่าง หลายปานใด ที่เธอสิต้องใส่ เธอบอกฉัน โอ้ก็เลยว่า ยายบนว่ายังบ่เว้า ฉันยังบ่คิด ให้มันถึงเวลาสักวันยังค่อยปรึกษากัน เราเลยว่า โอเคที่รักเธอเป็นคนที่ฉลาดรอบคอบอย่างเราบอกไปเบิดเนาะ เขาสิมาคิดสมาร์ทพี่น้อง เป็นไง เป็นไงสวีเดน แต่ว่าเราบ่ได้มาอยู่โดน ถ้าเขาบ่กักตัวแล้วคือมาแล้วว่า เราเบิ่งเด้อพี่น้องมันสิแม่นจริงบ่ ไอ้คนก็สิว่ายายนี่เพ้อฝันอีกแล้ว เพราะว่าฉันต้องการ ฉันต้องการที่จะไปหาเธอที่สนามบินที่ใกล้บ้านเธอที่สุด เพื่อเธอจะบ่ได้ลำบาก ก็เลยบอกแล้วว่า เดี๋ยวถึงเวลาจงไปเช็คเบิ่งว่าไฟบินของสนามบินแต่ละจังหวัดอ่ะ เขาสิเปิดไฟบินบ่ที่บ้านฉันสนามบินที่ใกล้ที่สุดก็คือ จังหวัดบุรีรัมย์อ่าอยู่อำเภออยู่สตึกสนามบินสตึก ถ้ามัน ถ้าเขาเปิดสิให้เราบินสิให้เราต่อเครื่องมาลงหันพี่น้อง สิให้เราต่อเครื่องไม่หันแล้วยายบนสิเอารถไปหับเราอยู่สนามบิน สตึกดีกว่าแต่ว่าถ้ามันบ่ได้อีหลีเราให้ยายบน มาที่กรุงเทพ ยายบนก็เลยบอกว่าอย่าเฝ้า อย่าเฝ้าคิดยากยังมันยังยังยังบ่ถึงเวลาแต่ว่าบ่แม่นเขาต้องวางแผนไว้ก่อนแล้วว่า แต่บ่เป็นหยังหรอก เดี๋ยวฉันจะเคลียร์ซอยเดี๋ยวฉันจะเบิ่งระหว่างที่ เรื่อง ค่าใส่ใจเงินทองมาหาฉันแล้วก็กลับบ้านฉันเคลียร์แล้วว่าฉันจ่ายอยู่แต่ฉันหยุดจ่ายอยู่เบิดอยู่บ่ต้องกังวล บ่รู้ว่าสิเป็นจริงบ่พี่น้อง ยายบนมีหลายคนอยู่เจเจ มีแผนสิมาช่วงปีใหม่กับหลังปีใหม่ แต่ว่าสิเป็นจริงบ่แต่พอยายเตอนี่ชั่วๆคือหลัง ก่อนสงกรานต์ ก่อนสงกรานต์ไม่อีกรอบ เราก็จะเตรียมก็ว่าเราจะเตรียม เอกสารมาทุกอย่างบัดนี้ ไม่ต้องรอ เขาจะยายบนน่ะนั่งก้นไปยายบนบ่ไปไปยายเตือนยายบนบ่ไปบอกเลยว่ายายบนบ่ไป ไอ้ฉันไปผู้เดียวฉันบ่ไปก็เลยว่าฉันอยู่รอให้ให้คุณมาจังไปพร้อมกันให้คุณเตรียมเอกสารมา เอากินไปน้ำบ่ไปน้ำเสียมารยาทกับสร้างตอนนะพี่น้องวะเอาซ้ำนั่นละ เมี่ยงของก่อนมานี่เมี่ยนแล้วก็สิ ลงไปหาพญายเตอร์ พุ่นหาอยู่บ้านปักคุณขั้นบ่สันกับแม่นยางวอกวอกไปพุ่นละ ร้านอ่าแม่ ไอ้หมวย ข้างในพุ่น เดี๋ยวบ่จะไปซื้อหวยอยู่พี่น้องฝันว่า ฝันว่ามีคนมา มาลักเอา เอ ที เอ็ม มาลักเอา เอ ที เอ็ม ได้บน อันนี้ยายบนสิซื้อรหัสมันพี่น้องเอาซ้ำดีแล้วพี่น้องเด้อบ๊ายบายขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับผู้ใดที่อยากอยากถาม อีหยังเนาะถ้ามีเฟซส่วนตัวหรือหยังส่วนตัวนะคะก็เข้ามาเด้อ เดี๋ยวยายบนจะไปตอบให้ ของน้องนี่ก็หลายหลายคอมเมนต์หลายหลายคำถามพี่น้องเดี๋ยวยายบนมาให้ได้ตอบให้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมีเวลาจะได้ตอบให้แล้วเนาะ ของ น้องดวงพรนะคะน้องดวงพรโอเคนะคะพี่น้องบ๊ายบาย